อันนี้มาต่อด้วยทองคำเลยเปิดมาแล้ว 2 นาทีนะ 7 นาฬิกา 2 นาทีก็ อย่างที่เมื่อวานพูดสรุปไปตอนเย็นเมื่อวานค่ำๆนะ มันโดดมาเพื่อหยุดอยู่กับที่นะฮะไม่ได้โดดมาทำอะไร <laughs> มีกิจกรรมเล็กน้อยแต่ว่ามัน เหมือนจะโดดมาแล้วรออะไรสักอย่างหนึ่งนะอันนี้ ดูง่ายๆใน time frame สมมติ 5 นาทีนะเอาหรือว่าจะเอา 30 ก็ได้ 15 แล้วกัน นะก็ เดี๋ยวเรามายืดดูกันนิดนึง เนี่ยหลังจากโดดขึ้นมาอันนี้ของใหม่ที่ขึ้นมานะ30 นาทีเพิ่งแท่งแรกนะแท่งนี้เนี่ย ปุ๊บเนี่ยโดดมาแล้วก็ ขึ้นตอนนี้มีย่อตัวลง แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ไซด์เวย์เลยปุ๊บเนี่ยอาจจะมีนิดๆหน่อยๆกรอบก็เล่นอยู่แคบๆอยู่ตรงนี้ฮะสังเกตจาก bandwidth ของ Bollinger Band ดูก็รู้เนี่ยจะตีกรอบให้เห็นนะฮะ เดาไม่ออกว่า จะขึ้นหรือลง โคลน พอขึ้นไปแล้วก็เอาตรงนี้เลยเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเนี่ยวิ่งเนี่ยถ้าวิ่งลงตรงนี้ก็วิ่งล่างนะฮะ ก็ ดูอาการไม่ออกจริงๆว่า จะไปทิศทางไหนแต่ถ้าดูใน time frame 15 นาทีเนี่ยก็ดูไม่ดีตอนนี้นะฮะปลายตลาดตอนนี้เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นของธรรมดาแต่มันไม่ไปไหนเลยอะเหมือนถ้าดู time frame day ก็จะเห็นว่ามัน อยู่กับที่ ไม่กระดีกระดาเลยใช่ไหมก็ เดาว่ามันต้องรอข้อมูลอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้น ทางเลือกก็ sideway ไปก่อน จริงๆทางเลือกมันมี2ทางอยู่แล้วนะ ไม่ลงหรือขึ้นนะ sideway ก็คือ ถ้า sideway นานๆจะบอกอาการได้แต่นี้มันเพิ่ง sideway ได้ วันแรกแล้ว วันนี้จะเป็นวันที่2เนี่ยก็ดูอาการก็รู้ ปกติต้องเลือกทางอยู่แล้ว อันนี้มันก็เปิดโดดเหมือนเมื่อวานตอนเช้ามาก็ยืนข้างๆกันแหละนะเดี๋ยวก็อาจจะกระเพื่อมเล็กๆน้อยๆตามใจนะ อันนี้เดี๋ยวต้องลองหาข้อมูลว่า มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับทองแล้วมันจะมีผลกระทบในทางบวกหรือทางลบนะฮะ